การทำงานด้วยใจรัก ต้องหวังผลงานนั้นเป็นสำคัญ แม้จะไม่มีใครรู้ใครเห็น ก็ไม่น่าวิตก เพราะผลสำเร็จนั้น จะเป็นประจักษ์พยานที่มั่นคง ที่พูดเช่นนี้เหมือนกับสอนให้ปิดทองหลังพระ การปิดทองหลังพระนั้นเมื่อถึงคราวจำเป็นก็ต้องปิด ว่าที่จริงแล้วคนโดยมากไม่ค่อยชอบปิดทองหลังพระกันนัก เพราะนึกว่าไม่มีใครเห็น แต่ถ้าทุกคนพากันปิดทองแต่ข้างหน้า ไม่มีใครปิดทองหลังพระเลย พระจะเป็นพระที่งามบริบูรณ์ไม่ได้
เทียนที่เรืองแสงส่อง
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต สาม มีครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ สับเปลี่ยนเข้ามาทำงานสืบสานการศึกษาไทยมากมาย ทุกคนล้วนเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาให้เด็กไทยและการศึกษาไทยวัฒนาสืบไป เปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ผลิใบใหม่ และร่วงโรยไปตามกาลเวลา บุคลากรที่เกษียณอายุราชการ นับเป็นผู้มีพระคุณต่อวงการศึกษา เพราะท่านได้อุทิศตน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยวิริยะ อุตสาหะ และมีประสิทธิภาพ เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมและจริยธรรม ในโอกาสนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต สาม ร่วมกันจัดกิจกรรมแสดงมุทิตาจิต เพื่อระลึกถึงความทรงจำอันดี และเป็นการขอบพระคุณ
ดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า
โดยปีนี้มีบุคลากรในสำนักงานได้เกษียณอายุราชการทั้งหมด สามสิบสาม ท่าน ดังนี้
ดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ
นายสายัณห์ ภูมิประสิทธิ์ เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูจัตวาอันดับสอง ที่โรงเรียนบ้านห้วยใหญ่ อำเภอบ้านนาสาร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสาม ความภาคภูมิใจ ไม่มีมลทินใดๆ ได้มีโอกาสพัฒนาคน สร้างคน ร่วมพัฒนาการศึกษาที่เป็นองค์รวมโดยเฉพาะการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม และจิตสำนึกที่ส่งผลให้เด็กและเยาวชนได้ประพฤติตนเป็นคนดีของแผ่นดิน
สิหนักช่างสมนา
หลักในการทำงาน จริงจังกับงาน จริงจังกับคน โดยมีฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา เป็นที่ตั้ง นายมานะ ชัยชนะ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ในตำแหน่งครู ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ศึกษานิเทศก์ วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสาม เกียรติยศ ความประทับใจ เป็นวิทยากรอบรมครูในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นวิทยากรให้ความรู้ ทำให้ครูปฏิบัติตามหลักสูตรในเรื่องของการวัดและประเมินผล เป็นคณะทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำแบบฝึกทักษะการคิดเลขเร็ว และโจทย์ปัญหาชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก นายพีระ ทัพคุณ เริ่มรับราชการตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านควนสูง ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสาม
แสงส่อง
ความภาคภูมิใจ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ชั้นปัทมาภรณ์มงกุฎไทย
อมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง
นายโสรัตน์ ไหมน้อย สี่สิบ ปีจากวันที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้ง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ในตำแหน่งครูจัตวาอันดับสอง ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาปูน ความภาคภูมิใจ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นสายสะพาย ชั้นปัทมาภรณ์มงกุฎไทย
คำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี
นายนิคมนวลได้ศรี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่
คอยชี้หนทาง
หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด
ร้อยเหนื่อยพัน
โรงเรียนบ้านเขาตอก อำเภอเคียนซา
กลั่นเป็นรัก
จังหวัดสุราษฎร์ธานี การปฏิบัติหน้าที่
ที่
ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเรียน อำเภอบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เพื่อ
เกียรติยศ ความประทับใจ
จิตวิญญาณ
ความรู้คู่คุณธรรม
แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา
นายชาลี ศิลปะรัศมี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในตำแหน่งครูระดับหนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านห้วยมุด อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ความภูมิใจ
ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านไร่ยาว อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี
นายสมบัติ สงชาติ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางสวรรค์ เกียรติยศ ความประทับใจ
เชิดชู
ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเพียรพยายาม วิริยะ อุตสาหะ ปฏิบัติหน้าที่ตามสมรรถนะ ตามสายงาน อุทิศตนปฏิบัติหน้าที่สั่งสอน อบรมบ่มนิสัยลูกศิษย์ด้วยความเต็มใจ เต็มเวลา ปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใต้บังคับบัญชา และในฐานผู้ร่วมงานอย่างมีปฏิสัมพันธ์อันดีกับบุคคลในชุมชน ทั้งผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน นางเบญจมาศ บุญเลิศกุล เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ที่โรงเรียนบ้านคลองนา อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี การปฏิบัติหน้าที่ ข้าราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านห้วยห้าง อำเภอบ้านนาเดิม จังหวัดสุราษฎร์ธานี เกียรติยศ ความประทับใจ รักและภูมิใจในอาชีพครู หมั่นพัฒนาตนเองด้านเทคโนโลยีการศึกษาอยู่เสมอ
แรงหั
นางกนิกาคงทรัพย์ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ในตำแหน่งครูชั้นจัตวาอันดับสอง โรงเรียนวัดวิเวการาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนวัดวิเวการาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต สาม เกียรติยศ ความประทับใจ ภูมิใจในความเป็นครู รับใช้ประเทศชาติจวบจนถึงวันเกษียณอายุราชการ ศิษย์ทุกคนเป็นคนดี มีหน้าที่การงานและครอบครัวที่อบอุ่น คติพจน์ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางชุมสุข คงขุน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ในตำแหน่งครูจัตวา ที่โรงเรียนบ้านทุ่งในไร่ หมู่ที่ สี่ ตำบลทุ่งเตา อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี การปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ในสายงานการสอนด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ อุตสาหะ เต็มความสามารถ จนเกษียณอายุราชการ เป็นเวลา สี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน ยี่สิบ วัน เกียรติยศ ความประทับใจ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา ได้รับเหรียญชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ได้รับเข็มรางวัลเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นางสิริอร หัสภางกูล เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ณ โรงเรียนบ้านทุ่งในไร่ ตำบลทุ่งเตา อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี การปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ครูสายผู้สอน ที่โรงเรียนบ้านทุ่งในไร่ ตำบลทุ่งเตา อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จบจนเกษียณอายุราชการ เป็นเวลา สี่สิบ ปี สี่ เดือน สิบห้า วัน เกียรติยศความประทับใจ มีความประทับใจที่ได้เป็นข้าราชการครู นางรัชดาจันทร์แสงกุล เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง การปฏิบัติหน้าที่ครูชำนาญการโรงเรียนควนสุบรรณ อำเภอบ้านนาสาร เกียรติยศ ความประทับใจ ข้าพเจ้าประทับใจในความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง ตระหนักในสถานภาพ รู้จักคิดและวางแผน มีความรับผิดชอบ มุ่งมั่น ไม่ย่อท้อ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ พร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่น นายชิโนรส ช่วยเกิด เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่โรงเรียนบ้านเกาะน้อย การปฏิบัติหน้าที่ ครู สายผู้สอนที่โรงเรียนบ้านเกาะน้อย จบจนปัจจุบัน เกียรติยศ ความประทับใจ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จักรพรรดิมาลา เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นเครื่องหมายแห่งเกียรติยศ บำเหน็จแห่งความขยันและความมั่นคงในราชการ นางยุพาเกิดเกลื่อน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ตำแหน่งครูจัตวา ที่โรงเรียนบ้านสาคูมิตรภาพที่ หนึ่งเก้าห้า การปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านสาคูมิตรภาพที่ หนึ่งเก้าห้า เกียรติยศ ความประทับใจ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลา ได้รับคัดเลือกเป็นสมาชิกคุรุสภาดีเด่น อำเภอพระแสง ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับคัดเลือกเป็นครูดีเด่นเนื่องในวันครู ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นครูดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นางสาวมณฑาแก้วสว่าง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ที่โรงเรียนบ้านปากลัด อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี การปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ที่โรงเรียนวัดทุ่งหลวง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายพงศิษฐ์ สิทธิฤทธิ์ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่โรงเรียนบ้านปากสาย หมู่ที่ สี่ ตำบลทุ่งหลวง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี การปฏิบัติหน้าที่ เป็นครูอยู่โรงเรียนบ้านปากสาย ตั้งแต่วันรับราชการจบจนปัจจุบัน เกียรติยศ ความประทับใจ มีความสุขที่ได้ให้ความรู้นักเรียน มีความผูกพันกับผู้ปกครอง สอนตั้งแต่พ่อ แม่ และลูกๆของลูกศิษย์ และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีตริยาภรณ์ช้างเผือก นางผุษดี สุวรรณ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่โรงเรียนวัดคลองฉนวน อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี การปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านในไร่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จบจนถึงปัจจุบัน เกียรติยศความประทับใจ ดิฉันรู้สึกภูมิใจในอาชีพที่ได้ชื่อว่าแม่พิมพ์ของชาติ ซึ่งเป็นอาชีพที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีจิตวิญญาณ เป็นอาชีพที่สร้างคนและชี้ถูกชี้ผิด ให้คนได้ใช้ในชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข นายศิวรักษ์ พันน้อย เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในตำแหน่งครูระดับหนึ่งที่โรงเรียนบ้านโคกคา อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ การปฏิบัติราชการตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการที่โรงเรียนวัดเวียงสะ อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นางอัมพิยา อานนท์ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในตำแหน่งครูระดับสองที่โรงเรียนบ้านเขานิพันธ์ อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี การปฏิบัติราชการ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ ที่โรงเรียนบ้านควนสูง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายมโนไทยฤทธิ์ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ในตำแหน่งครูจัตวาอันดับสอง โรงเรียนบ้านน้ำรอบ การปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียนวัดโสภณประชาราม ในตำแหน่งครูชำนาญการ เกียรติยศ ความประทับใจ ทุกๆอย่าง ทุกๆด้านที่เกิดขึ้นในตัวนักเรียน สิ่งดีๆทั้งหลายที่นักเรียนได้รับ คือเกียรติยศและความประทับใจของผม และสุดท้ายอยากบอกทุกคนว่า ภูมิใจที่ได้เป็นครูและทำหน้าที่ครู นางสุภักธีรา ไพวันทิพย์กุล เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า โรงเรียนบ้านควนกลาง การปฏิบัติหน้าที่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งข้าราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการโรงเรียนบ้านซ่อง สอนกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ เป็นหัวหน้างานบริหารวิชาการ เกียรติยศ ความประทับใจ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่ง ชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และท้ายสุดได้รับเข็มเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี จากคุรุสภา นายชำนาญบัวมาก เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ การปฏิบัติหน้าที่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านคลองกา เกียรติยศ ความประทับใจ มีความภาคภูมิใจมากที่ได้รับเกียรติบัตรจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตสาม ให้เป็นครูผู้สอนดีเด่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนื่องในวันครู นายวิชัย ชัยสงคราม เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านกลาง ตำบลเขานิพันธ์ อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในตำแหน่งครูระดับหนึ่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้มีคำสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการ ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต สาม ในตำแหน่งผู้ดูแลระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ จวบจนปัจจุบัน เกียรติยศ ความประทับใจ ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด คือ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก การได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเด็กไทย ช่วยงานราชการตามความรู้ความสามารถที่นอกเหนือจากงานสอน ให้เกิดประโยชน์แก่ราชการ ชุมชน และบ้านเมืองมากมาย นางอรุณี สุขด้วง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่โรงเรียนบ้านมอเกต อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี การปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก พร้อมทั้งปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ที่โรงเรียนบ้านควนพุพี อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี เกียรติยศ ความประทับใจ ข้าพเจ้าเป็นครูด้วยใจรักและศรัทธาในอาชีพนี้ นางมาลี มณีโชติ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนม่านใต้ อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันปฏิบัติราชการที่โรงเรียนบ้านกลาง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี รวมเวลารับราชการ สามสิบสอง ปี เกียรติยศความประทับใจ ไม่มีพวกเขาก็ไม่มีเราในวันนี้ นายพิพัฒน์ บัวสุวรรณ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงเรียนบ้านโนนสว่าง อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนปัจจุบันเริ่มเมื่อพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก โรงเรียนศึกษาประชาคม อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี อุดมคติ การสอนคือปัจจัย วินัยคือข้อปฏิบัติ นางพึ่งพรหวานแก้ว เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านสำโรงพัน อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ การปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนวัดเวียงสะ เกียรติยศ รางวัลเพชรเสมา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สาขาครูผู้ปฏิบัติการสอนดีเด่น ความประทับใจ สอนศิษย์ให้เป็นคนดีและอยู่ร่วมกันกับสังคมได้ จนครบเกษียณอายุ หกสิบ ปี คติประจำใจ ปฏิบัติการสอนวันนี้ให้ดีที่สุด นายสุชาติ อินทกูล เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนบ้านเขาปูน อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี การปฏิบัติหน้าที่ พนักงานบริการสอง โรงเรียนบ้านเขาปูน อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เกียรติยศ ความประทับใจ ตั้งใจทำงานตลอดมาและสนับสนุนการเรียนการสอน นักเรียนโรงเรียนบ้านเขาปูน ได้ประสบความสำเร็จการศึกษาชั้นสูงๆหลายๆคน
คอยติดตาม ตั้งคำถาม
นายวิชิตอยู่ดี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่โรงเรียนมิตรประชาราษฎร์ โดยรวม ยี่สิบสี่ ปี มีความภาคภูมิใจในอาชีพนักการภารโรง และในตำแหน่งสุดท้ายคือพนักงานบริการระดับสอง คติประจำใจ ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด
บินไป ต่อสู้ในสังคมกว้าง
นายแนมเพ็งเคียน เริ่มรับราชการในตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนบ้านบางหอย อำเภอชัยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี การปฏิบัติหน้าที่ พนักงานบริการระดับสอง โรงเรียนบ้านบางหอย อำเภอชัยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานี เกียรติยศ ความประทับใจ คุณค่าของคนต้องมาจากความซื่อสัตย์ ทำงานเต็มความสามารถ โดยเฉพาะการทำงานในหน้าที่ราชการ ต้องเป็นแบบอย่างให้ผู้อื่นได้จริง
อวยพรฝากสายลม
นายสมนึก รักษาศรี รับราชการครั้งแรก โรงเรียนสุธรรมเจริญมิตรภาพที่ หนึ่งสามศูนย์ อำเภอเคียนซา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตำแหน่งนักการภารโรง อายุราชการ ยี่สิบสี่ ปี ปัจจุบัน ตำแหน่งพนักงานบริการ โรงเรียนสุธรรมเจริญมิตรภาพที่ หนึ่งสามศูนย์ คติในการทำงาน ทำงานในหน้าที่ให้ดีที่สุด นายสว่าง นฤทธิ์ ความประทับใจที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนบ้านบางดี สมัยเป็นสำนักงานประถมศึกษาอำเภอ ก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ครูอาจารย์ทุกท่านได้ให้ความสำคัญและเคารพกันเสมอมา ภูมิใจที่ได้ทำงานร่วมกับครูอาจารย์ทุกท่านและห่วงใยข้าพเจ้าเสมอมา
ยังรุนแรง คอยแอบแฝง
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสงคือน้ำแรงของครูทุกเขตขาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ โอ้ เหนื่อยมาแสนนาน งานสิ้นหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคนปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ
การทำงานด้วยใจรัก
เพียงสัญญาจะรักดีก็สุข
ต้องหวังผลงานนั้นเป็นสำคัญ แม้จะไม่มีใครรู้ใครเห็น